ในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับ Alvarez LD70e Daybreak กีตาร์ที่ลูกค้าของเรานะครับให้คำนิยามว่าเป็น High End กีตาร์ในราคาหลักหมื่นครับ แต่ก่อนที่จะไปดูนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ส่วนตัวนะครับกับประสบการณ์ที่ได้เล่นกีตาร์มาเยอะพอสมควรนะฮะผมว่ากีตาร์ high-end สำหรับผมเองนะมันคือการที่คัดความพิเศษจากที่เป็นกีตาร์ mass product ทั่วไปนะครับคือเกรดไม้หรือบางทีเราสามารถ custom แล้วก็ผมว่าเรื่องหลักๆ คือ เน้นไปทางความต้องการที่เฉพาะทาง ทุกอย่างจะดีดีหมด วัสดุที่ใช้ทั้งหมดนะสำหรับผมที่ประสบการณ์เกี่ยวกับกีตาร์ high-end นะ ในส่วนของ Massive Production นะครับจะเป็นเรื่องของ ปริมาณกีตาร์ที่เขาผลิตปีหนึ่งเป็นหมื่นๆตัวนะเพราะฉะนั้นการรายละเอียดที่มันต่างจาก high-end กีตาร์เนี่ยมันจึงต่างกันตรงนี้นะครับ อย่าง high-end เนี่ยเขาจะมีการสำคัญที่สุดคือการจูนไม้หน้าการ tap การเข้าเครื่องวัดนี่มันใช้เวลานาน เพราะฉะนั้นเขาไม่สามารถผลิตกีตาร์ดีๆ มาก ๆ ได้จำนวนเยอะๆ ภายใน 1 ปี มันต่างกันตรงนี้แหละครับ ที่ผมพูดถึงความแตกต่างระหว่าง high-end กีตาร์กับ Massive Product นะครับ มันต่างกันตรงนี้อย่างที่ผมบอก คืออันนี้มันเป็นทุกความแตกต่างมันจะมีช่องว่างอยู่ ซึ่งผมว่า Alvarez เขาฉลาดนะ เขาใช้วัสดุทุกอย่าง อย่างไม้หน้าเป็น 4A นะครับ แล้วไม้หลังก็เป็น book match นะครับ bracing ด้านในเขาจะเป็น quarter salt ที่ ให้เกรดอย่างดี มันต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าคุณภาพไม้เป็นตัวกำหนดทิศทางของราคาแต่ Alvarez รุ่นนี้เขาทำทุกอย่างที่ high-end กีตาร์เขาทำอ่ะ เพราะฉะนั้นรุ่นนี้นะ เขาทำมาจำนวนสมมติว่าล็อตแรกหมดเนี่ยคุณต้องรอหน่อยอ่ะมันไม่ได้เยอะเป็นหมื่นๆขนาดนั้นนะครับ เนื่องจากข้อกำหนดของ high-end กีตาร์มันคือไม่สามารถผลิต งานดีๆ ได้ในจำนวนเยอะๆ ในเวลาอันสั้น อันนี้สำคัญนะ แต่ Alvarez เขาทำรุ่นนี้ออกมา ที่ใช้วัสดุทุกอย่างอย่าง high-end กีตาร์เขาทำกันครับอยู่ในรุ่นนี้หมดเลยครับ ก่อนที่เราจะไปเจาะดูสเปคของเขาอย่างละเอียดนะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงกันสักแป๊บหนึ่งนะครับ ในเรื่องของสเปคของกีตาร์ตัวนี้นะครับ ไม้หน้าห้อย 4A นะครับ 4A ของ Alvarez นอกจากความแข็งแรงแล้วเนี่ยมันคือความสวยงามด้วย เราสังเกตว่าถ้าเป็นกีตาร์ high-end แล้วก็กีตาร์ที่อยู่ระดับสูงๆทั้งหมดเนี่ยมันจะมี silk cross และลายไม้มันจะเป็นเส้นคือดูรู้อะของดีพรีเมียมมันจะดูรู้ทันทีครับ อันนี้เห็นแล้วผมก็โอ้โหสวยสวยมากเรื่องไม้หลังนะครับจะเป็น book match ก็คือ 2 ฝั่งจะเหมือนกัน เส้นเป็นในทางเดียวกันนะครับ ebony ที่ใช้ bridge เนี่ยจริง ๆ แล้วเมื่อก่อนเป็น bi-level ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นรุ่นนี้เขาจะเป็นแบบ traditional หน่อย ให้อารมณ์ที่เป็นกีตาร์ vintage นะครับ รวมไปถึง fingerboard ก็เป็น ebony ebony เนี่ยมันจะมีหลายเกรดครับ แต่เกรดนี้ลูบไปนี่เนียนแบบลื่นปื๊ดแบบ เสียวนิ้วอะเสียวปลายนิ้วอะอันนี้เป็นเกรดที่แบบว่า high-end จริงๆครับ เรื่องของการตกแต่งเนี่ยเขาเรียกว่าเรียบหรูดูดีมีสไตล์คือมุกไม่เยอะมุกไม่เยอะนะครับก็เขาจะใช้ใน abalone ที่เป็น abalone แท้นะมันจะเหลือบๆเขียวๆเนี่ยมันดูรู้แล้วครับว่ามันเฮ้ยอันนี้มันคือ ดูเรียบแต่ดูหรูครับภาคไฟฟ้าที่ให้มาคือ LR Baggs Hi-Fi นะครับก็คือจะมีเพจปิดเป็น2อันที่ติดด้านล่างเพื่อแยกรับเสียงระหว่าง3สายบนกับ3สายล่างแล้วออกมาให้เราได้ยินแบบ balance ที่ชัดเจนในทุกๆสายครับ มันเป็นกีตาร์ high-end ที่พอจับแล้วอยากจะเล่นมากครับผมอยากจะเล่นเพื่อนอยากฟังนะครับถ้าอยากฟังแล้วไปฟังเสียงกันเลยครับ
Ain't no sunshine when she's gone. It's not warm when she's away. Ain't no sunshine when she's gone. She's always gone too long. Anytime she goes away. But I know, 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 I No, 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 you also leave young thing alone. Ain't no sunshine when she's gone.
ทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับที่ผมเล่นไปด้วยแล้วก็ร้องไปด้วยนะเพราะว่าผมต้องการให้ได้ยินว่าเมื่อกีตาร์ตัวนี้อยู่กับเสียงร้องแล้วมันเป็นยังไงบ้างทำหน้าที่อะไรได้บ้างครับโอเคในเรื่องของเสียงกีตาร์และก็สัมผัสนะครับผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้เล่นกีตาร์แค่5 fret แรกนะผมเล่นไปทั่วที่เราจะได้ยินอ่ะผมจะเล่นไปเรื่อยแหละ มันทำให้การเล่นของผมสบายใจในการร้องเข้าใจไหมคือเมื่อเราเล่นแล้วเราไม่ต้องกังวลเรื่องการกดตรงไหนแล้วมันจะแป๊กมันจะบอดหรือกดยากเนี่ยเราก็จะจินตนาการเรื่องร้องได้ซึ่งสำคัญคือเสียงคอร์ดเสียงกีตาร์ตัวนี้มัน support ร้องได้ด้วยมันไม่ต้องไปแข่ง คือกีตาร์บางตัวมันดีมากจริงๆนะมันดีจนเราร้องแล้วเราเหนื่อยครับเนี่ยผมว่ามันเหมาะกับการเล่นแล้วก็ร้องไปอย่างที่ทำให้เพื่อนๆดูเมื่อกี้ครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมได้ยินจาก Alvarez รุ่นนี้คือเสียงเบสที่มีความ เขาเรียกว่าไม่บวมนะแต่มันเป็นเม็ดๆที่แบบรองรับอยู่ผมเป็นคนที่ชอบเล่นกีตาร์ที่ครบทั้งหมดอะคือผมจะเล่นเมโลดี้แล้วก็มีเบสรองด้วยเพราะนั้นเรื่องสำคัญที่สุดคือเมื่อเรา ให้เมโลดี้มันโลดแล่นมาแล้วเนี่ยเบสมันต้องรองไปด้วยกันครับถ้าเมื่อไหร่เราดีดเมโลดี้แล้วหูได้ยินเบสให้มันรองแต่ปรากฏดีดไปแล้วเบสมันหายตุ้ม แบบเนี้ยอยู่ไม่ได้ครับแต่ตัวนี้ให้มาครบหมดครับเหมาะทั้งใช้บรรเลงก็ดีให้ตัวเขาเองร้องเพลงก็ดีหรือเล่นเพื่อประกอบการร้องซึ่งทุกคนซื้อกีตาร์ไปเพื่อสิ่งนี้ใช่ไหมครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการกีตาร์ในอยู่ในโหมดของ high-end ให้เสียงที่ใกล้เคียงนะกับกีตาร์ high-end จริงกีตาร์ high-end จริงนะผมเชื่อว่าหลายๆคนซื้อไปอ่ะไม่กล้าไปออกงานไม่กล้าไปเล่นออกนอกบ้านหรอกกลัวเป็นรอยถูกไหมฮะอยู่ในโหมดนักสะสมซะมากกว่าแต่เนี่ยเป็นกีตาร์ที่ให้โทน high-end แล้วก็ออกงานได้ด้วยเรากล้าที่จะขึ้นเวทีแล้วก็เอาเสียงดีๆแบบนี้ไปให้ผู้ฟังได้ฟังเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันคุ้มค่าทั้งคนเล่นและคนฟังนะนี่เป็น กีตาร์ที่เหมาะกับคนที่ชอบเสียง high-end และออกงานได้จริงด้วยครับ สำหรับสิ่งที่ผมได้พูดไปเนี่ยทุกคนอาจจะยังไม่เห็นภาพชัดเจนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าให้ติดตามที่ Cin Guitars ในทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจนะครับ Facebook YouTube TikTok นะครับหรือที่สำคัญออกไปลองกับมือของตัวเองเลยที่หน้าร้าน Cin Guitars ทุกสาขาครับ แน่นอนครับผมก็อยากจะฟังเสียงจากเพื่อนๆเหมือนกันครับว่าอยากจะฟังรุ่นอะไรอยากให้ผมไปลองกีตาร์ยี่ห้อไหนของ Cin Guitars นะคอมเมนต์กันมาเยอะสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ description นะครับผม